ยังอยู่ที่เรื่องของรั้วของการศึกษาค่ะสถานศึกษาบางแห่งเนี่ยเขาก็เปิดโอกาสให้กับน้องๆที่นับถือศาสนาอิสลามสามารถแต่งกายแบบคลุมฮิญาบหรือว่าแต่งกายตามหลักศาสนาได้แต่ว่าในพื้นที่จังหวัดปัตตานีมีข้อพิพาทเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะก็เลยทำให้ผู้ปกครองโรงเรียนอนุบาลปัตตานีค่ะตอนนี้เขาเตรียมรวมตัวที่จะไล่ผอค่ะหลังจากที่ไม่อนุญาตให้นักเรียนคลุมผมตามคำสั่งของศาลปกครองค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จากกรณีข้อพิพาทระหว่างผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลปัตตานีกับสถานศึกษาเรื่องต้องการให้เด็กนักเรียนที่นับถือนับถือศาสนาอิสลามสามารถแต่งกายตามแบบอย่างมุสลิมเพื่อความถูกต้องตามหลักศาสนาแต่ว่าทางโรงเรียนได้ออกคำสั่งห้ามนักเรียนสวมผ้าคลุมฮิญาบมาเรียนโดยอ้างว่าโรงเรียนปัตตานีเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่บนธรณีสงฆ์ของวัดนพวงศารามจึงต้องแต่งเครื่องแบบตามระเบียบโรงเรียนเท่านั้นโรงเรียนตั้งมาห้าสิบปีไม่เคยมีปัญหาทางนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองก็ต่างทราบกฎข้อนี้ดีตั้งแต่ก่อนสอบข่าวเรียนค่ะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนะคะก็ทำให้ผู้ปกครองของนักเรียน ยี่สิบ รายรวมตัวลงนามยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่อศาลปกครองจังหวัดยะลาค่ะเพื่อให้ศาลเนี่ยคุ้มครองสิทธิเสรีภาพเด็กตามรัฐธรรมนูญในการปฏิบัติตามหลักศาสนาโดยศาลมีคำสั่งแหลกวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะให้ทุเลาการบังคับตามระเบียบโรงเรียนอนุบาลปัตตานีและก็โอนมาอยู่ในความรับผิดชอบของศาลปกครองยะลาศาลก็ได้พิจารณาคดีตัดสินให้ผู้ฟ้องคดีกับพวกอีก ยี่สิบ คนนะคะชนะทำให้ผู้ปกครองเนี่ยดีใจเทลูกหลานสามารถสวมเครื่องแต่งกายตามแบบอิสลามได้แต่หลักวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งก็เป็นวันเปิดเรียนเปิดเทอมหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรากฏว่าโรงเรียนอนุบาลปัตตานีได้ออกคำสั่งมติที่ประชุมระบุมีมติให้อุทธรณ์คำพิพากษาคดีหมายเลขดำเทเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าต่อศาลปกครองสูงสุดส่วนคำพิพากษาศาลปกครองยะลานั้นนะคะก็มีผลเพียงแค่ผู้ที่ฟ้องคดี ยี่สิบ รายเท่านั้นส่วนนักเรียนรายเอิญต้องรอจนกว่าศาลปกครองสูงสุดจะมีคำพิพากษาก็คือไม่อนุญาตให้นักเรียนแต่งกายตามแบบอิสลามเข้าเรียนยกเว้นผู้ฟ้องคดี ยี่สิบ รายเท่านั้นค่ะก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ปกครองเป็นอย่างมากค่ะ
ล่าสุดนะคะศูนย์พิทักษ์ธรรมโดยนายสายันสุขจันทร์ได้ทำประกาศเชิญชวนผู้ปกครองโรงเรียนอนุบาลปัตตานีผู้นำศาสนาและก็กลุ่มภาคประชาสังคมรวมตัวกันที่มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะเพื่อจะยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะขับไล่ผู้อำนวยการโรงเรียนในฐานะที่ไม่เคารพสิทธิ์ขั้นพื้นฐานการเป็นพลเมืองไทยนะคะพร้อมทางจะมีการปราศัยนาศาลากลางของจังหวัดปัตตานีด้วยค่ะ